สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ วันนี้มารีวิวไอเทมใหม่จากทาง Corsair นะครับ ไม่รู้คลิปที่อัดอยู่ตอนนี้มันวางขายหรือยังนะครับ เพราะว่ามันมาใหม่เลย ตัวนี้คือ iCUE NEXUS นะครับ iCUE NEXUS เนี่ยเป็นของ Corsair มันคือ Companion Touch Screen นะครับ ไอตัวเนี้ยเป็นจอ Touch Screen เป็น Panel TN แล้วก็เป็นจอ RGB ด้วย ตัวนี้คือหน้าจอสัมผัสนะครับ เอาไว้ควบคุม เอาไว้มอนิเตอร์สถานะ เช็คระบบแบบ Real Time แล้วก็สามารถตั้งปุ่มเป็น macro key หรือว่าคีย์ลัดอิสระได้ เราอยากจะตั้งให้มันทำอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดู detail ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,690 บาทนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่คือกล่องของมันนะครับ กล่องดำเหลืองนะครับ เป็นสไตล์ Corsair ประกัน Engine 2 ปี ด้านหลังมันก็จะบอกหมดเลยว่ามัน support อะไรเอาไปทำอะไรได้บ้าง หน้าจอเนี่ยเราเพิ่มได้ unlimit เลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะตั้งเป็นอะไร ตั้งกี่ปุ่ม ตั้งกี่จอ เราสามารถเอามาแปะข้างหลังคีย์บอร์ดก็ได้นะ ซึ่งผมแกะออกมาแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเป็นจอ touch screen จอเล็กๆนะครับ แผงจอสัมผัสตัวนี้เส้นทแยงมุมคือ 5 นิ้วนะครับ 5 นิ้ว ขนาด 640 คูณ 48 พิกเซลนะครับ คือไม่ได้ใหญ่อะไรมาก แค่เอาไว้สามารถพอมอนิเตอร์ได้ เชื่อมต่อโดยสาย USB 2.0 เท่านั้น เส้นเดียวจบ แล้วก็ควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ iCUE เลย ซึ่งอธิบายนิดนึง iCUE มันเป็นซอฟต์แวร์ที่ไว้ควบคุม system ของ Corsair เนี่ยทั้งระบบมันก็คือจะเอาไอ้โปรแกรม iCUE อะมาแสดงผลที่ไอจอ Nexus iCUE ตัวนี้ ทีนี้มาดูกล่องกันสักนิดนึงนะครับ กล่องเนี่ยแกะออกมาเนี่ยมันก็จะมีไอตัวเนี้ยอยู่อะซึ่งตอนนี้ผมติดอยู่กับฐานนะครับ ฐานตั้งตรงนี้ซึ่งมันสามารถถอดออกได้เห็นไหมถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ โดยเดิมๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยตัวเดิมๆมันมีหน้าตาแค่นี้เองนะครับ เห็นไหมแผงหน้าจอมีแค่นี้ ข้างหลังมีโลโก้ Corsair เรือใบ เป็นสาย USB 2.0 สั้นนิดเดียวนะครับ แต่สิ่งที่มันให้มาคือไอ้ฐานตัวนี้ ฐานตัวนี้ก็คือฐานธรรมดาที่สามารถเสียบ USB 2.0 เข้าไปที่ไอ้รูตรงนี้ได้ เห็นไหมมันมีรู USB 2.0 ตรงนี้อยู่ เราก็คือจะเอาไอ้แผงจอตรงนี้วางเสียบเข้าไปไอ้ร่องตรงนี้แล้วก็เสียบ USB 2.0 เข้าไปในนี้ ก็คือเสียบเข้าไปก่อนอะ เนี่ยพอเสียบไปแบบนี้แล้วนะครับ มันก็จะติดไฟติดปุ๊บสาย USB นี่ก็ม้วนเข้าไป แล้วก็แปะมันลงไปแบบนี้ปุ๊บ เรียบร้อย จอ touch screen ทำงานเหมือนเดิม ซึ่งในกล่องมันมีอะไรบ้างมาดูนะครับ ผมเปิดให้ดูในกล่องจริงๆ มันก็จะมีไอตัว iCUE NEXUS เนี่ยแผงจอเนี่ยวางอยู่ตรงนี้นะครับ แต่สิ่งที่มันแถมมาเนี่ยคือไอ้นี่กับไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ นอกนั้นก็เป็นคู่มือธรรมดาไม่มีอะไร สิ่งที่เสริมมานะครับ มันก็จะเป็นแท่งพลาสติกแบบเนี้ยเอาไว้ติดเข้ากับแผง control ข้างหลังตัวนี้แล้วไว้ติดเข้ากับคีย์บอร์ด ซึ่งเดี๋ยวผมติดให้ดูตอนท้ายนะครับอันเนี้ยมันแถมไม้ปาดซิลิโคนมาให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ไอ้นี้มันเหมือนจะเอาไว้แงะเวลาเราติดไอ้แผงกาวสองหน้าเนี้ยข้างหลังเนี่ยเป็นแผงกาวสองหน้าเห็นไหมกับคีย์บอร์ดนะครับ ติดกับคีย์บอร์ดอ่ะเดี๋ยวนี้ค่อยติดให้ดูวางไว้ก่อน อย่าลืมนะครับ จอเป็น TN Panel นะครับ แปลว่าถ้าเกิดว่าผมเอียงเนี่ยแสงสีอาจจะเปลี่ยนนะครับ มันไม่ได้เหมือนตอนมองหน้าตรงนะ ถ้าเกิดว่าวางไว้หน้าตรงหน้าสัมผัสเนี้ยสีแสงจะชัดที่สุดนะครับ เห็นไหม แบบนี้สีแสงจะชัดที่สุด ถ้าเกิดว่าวางเอียงปุ๊บแสงจะเปลี่ยนเลย ดังนั้นวางมุมองศาให้ตรงนะครับ ซึ่งไอ้แท่นเนี้ยที่เขาให้มาเนี่ยก็วางเอียงรับกับองศาของตาที่มองลงมาพอดีนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูในจอกันว่าตัวนี้มันควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ แล้วหน้าจอสัมผัสมันทำอะไรได้บ้างและทำยังไงนะครับไอ้เจ้า iCUE NEXUS นะครับ มันจะถูกควบคุมผ่านโปรแกรมนี้ iCUE นะครับ iCUE เป็นโปรแกรมที่ไว้ควบคุมทุกอย่างของ Corsair เลยที่เป็นเมาส์ gaming ที่เป็นเอฟเฟกที่เป็น macro key นะครับ ผมเปิดขึ้นมาปั๊บ โปรแกรม iCUE เนี่ยจะสังเกตว่าด้านบนเนี่ยจะมี device ทุกอันเลยนะครับ device 1 2 3 4 5 6 7 8 ที่ผมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของผมที่อยู่ตอนนี้มีคีย์บอร์ด Corsair K70 RGB Mark II มีเมาส์นะครับ Iron Claw RGB Wireless นะครับ แล้วก็หูฟัง Corsair Virtuoso เป็น headset หูฟังบวกไมค์แล้วก็มี ST100 RGB อันนี้เป็นแท่นวางหูฟังที่เป็น Audio Interface ด้วย แล้วก็ชุดน้ำนะครับ H100i RGB Platinum SE นะครับมีแรม Corsair Vengeance Pro RGB และสุดท้ายก็คือ iCUE NEXUS ที่ต่ออยู่ อธิบายก่อนโปรแกรม iCUE เนี่ยมันคือโปรแกรมที่ควบคุม device พวกนี้ทั้งไฟทั้งสี macro key ของคีย์บอร์ดเนี่ยเราเลือกอุปกรณ์ไหนนะครับ เราก็จะสามารถเลือก Action เลือก Lighting Effect ได้สมมติ Lighting Effect ของคีย์บอร์ดตอนนี้นะครับ มันเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมผมตั้งเป็น Rainbow Wave ถ้าผมเปลี่ยนเป็น Spiral Rainbow ปุ๊บ มันก็จะหมุนล้อมคีย์บอร์ดแบบนี้ จากกล้องนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่สีของคีย์บอร์ดเนี่ยของผมกำลังวิ่งตามตรงนี้อยู่นะครับ พอดีตอนนี้ห้องแสงสว่างนิดนึง เมาส์นี่ก็ด้วย เมาส์เนี่ยผมก็ใส่ action ไปก็คือ ผมใส่ปุ่ม macro ไป 3 ปุ่มเนี่ย macro 3 macro 2 macro 1อะไรอย่างเงี้ย หูฟังเราก็สามารถตั้งได้จะเอา mic volume เท่าไหร่ จะปรับเป็น 7.1 surround หรือเป็นสเตอริโอชุดน้ำอย่างเงี้ยผมก็สามารถควบคุมอุณหภูมิควบคุมปั๊มน้ำได้ ว่าเราจะเลือก performance ยังไง เป็น Quiet เป็น Balance เป็น Extreme เป็น Zero RPM แล้วแต่เลยนะครับ เลือกสีไฟได้ด้วย Lighting Effect ตอนนี้ผมก็เนี่ยเป็นไฟหมุนๆอยู่ตอนนี้เป็น Rainbow Wave นะครับ เราก็เลือกว่า LED แต่ละจุดเนี่ยเราจะเอาสีอะไรบ้างได้หมดเลย แรมก็เช่นกัน แรมตอนนี้ผมก็ตั้งเป็น Rainbow Wave เหมือนกันนะครับ มันก็จะ wave ไป 8 แถวเต็มทุกสล็อตเลย ถ้าสังเกตในจอนี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด แต่ว่ามันวิ่งอยู่นะ ทั้งชุดน้ำทั้งไฟ RGB ของแรมแล้วของปั๊มน้ำด้วย นี่คือโปรแกรม iCUE ที่มันสามารถควบคุมอุปกรณ์ gaming ทุกอย่างของ Corsair เนี่ย ให้เราสามารถ adjust ได้ตามงานของเรา ซึ่งมันจะมี iCUE NEXUS เนี่ย อันสุดท้ายเนี่ยที่เพิ่งต่อเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันก็จะมี panel หน้าจอให้เราตั้งค่าได้ ตอนนี้ผมตั้งไปเป็น 10 หน้าเลยนะครับ ที่ผมเลือกเนี่ย หน้า 2 เป็นแบบนี้ หน้า 3 แบบนี้ หน้า 4 แบบนี้ หน้า 5 แบบนี้ ซึ่งเราสามารถกดบูบูบูเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะครับ หน้าแรกเนี่ยมันก็จะเหมือนที่มันแสดงอยู่ตอนนี้ สมมติกด Quick Start ปุ๊บอ่ะมันก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์ของ Corsair มาให้ ก็จะขึ้นเป็นหน้าข้อมูลของ iCUE NEXUS นั่นแหละ ไม่มีอะไร แสดงว่ามันตั้งตรงนี้เป็นลิงก์ไว้นะครับ ให้เรามาเรียนรู้กัน คุณก็สามารถมาหาข้อมูลเพิ่มเติมวิธีใช้ Corsair iCUE NEXUS ได้ที่นี่นะ วิธี add นู่น add นี่มันมีบอกหมดเลยนะครับ จะสังเกตว่าเวลาผม touch screen นะครับ เลื่อนไปปุ๊บไอจอหน้าเดสก์ท็อปก็จะเลื่อนตาม เลื่อนตาม เลื่อนตาม การทำงานมันง่ายๆนะครับ กดจิ้มก็คือเลือก ดูอะไรได้บ้าง หน้าแรกจะสังเกตว่าผมตั้งเป็น Iron Cloud RGB เนี่ยก็คือเช็ค status ของเมาส์นะครับ ดูอะไรบ้างสำคัญสุดเลยของผมคือแบตเตอรี่มุมขวาเนี่ยแบตเตอรี่เมาส์ wireless เนี่ยมันบอกไม่ชัดนะครับไอ้ตรงสีปุ่มอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเห็นไม่ชัด ผมมาดูตรงนี้เลยแบตเตอรี่ตอนนี้ high อยู่เต็มอยู่เพิ่งชาร์จเต็มนะครับ แล้วก็ปรับ DPI ได้ด้วยตอนนี้ DPI มันเป็น 1,500 ใช่ไหมผมกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกไปเป็น DPI 1,500 3,000 หรือ 1,500 หรือ 800 ปกติผมใช้ประมาณ 1,500 back กลับไปเราก็ตั้งได้ตรงนี้ Default DPI อันนี้เป็นโปรไฟล์ของ DPI แล้วว่าเราจะเป็นโปรไฟล์ไหนนะครับ Lighting Link นี่คือเปลี่ยนสีของเมาส์ได้ อย่างเช่น เมาส์สีผมปรับเป็นแบบนี้หน่อยครับ ผมเปลี่ยนสีปุ๊บ อันนี้เป็น rainbow มันก็จะหมุนเป็นวงกลมนั่นแหละ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด เป็น spiral rainbow เป็น rainbow wave คือเมาส์เนี่ยพื้นที่แสดงสีมันอาจจะมีไม่เยอะนะครับ มันมีแค่ตรงนี้กับไอ้3แผงตรงนี้เองนะครับ แต่ว่าผมก็จะตั้งให้มันใกล้เคียงกับทั้ง system ของผมทั้งระบบตอนนี้นะครับ ทั้งเครื่องนี้ อย่างตอนนี้เป็น Color Shift ใช่ไหมจะสังเกตว่าคอมผมตอนนี้มันก็เป็น Color Shift ด้วย คีย์บอร์ดผมก็เป็น Color Shift ด้วย ทั้งระบบจะเป็นสีเดียวกันหมด เวลาปรับ Lighting Link อะปรับ Lighting Link ของ 1 อุปกรณ์ แสงของทุกอุปกรณ์เนี่ยมันจะถูกปรับให้มันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้เนี่ย Color Shift Color Wave Visor Lane Temperature Static Color เนี่ย อ่ะ ดูอะไรได้อีก สไลด์ไปครับปุ๊บ อันนี้ H100i Platinum SE ไอ้พวกนี้มันขึ้นมาให้อัตโนมัตินะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นของ Corsair เราสามารถปรับพัดลมนะครับ เป็นแบบ Quiet เป็นแบบ Balance เป็นแบบ Extreme คือหมุนรอบพัดลมไวๆก็ได้นะครับ แล้วก็ Lighting Link นี่ก็เหมือนเดิมนะ Zero RPM ก็ได้ Zero RPM ก็คือหยุดหมุนพัดลมไปเลยนะครับ ก็ปรับได้ แล้วก็บอกอุณหภูมิด้วยของ H100i ตอนนี้อุณหภูมิแค่เท่าไหร่ 31 องศาเอง Package Load 57.13 อันนี้ผมไม่แน่ใจคืออะไร แล้วก็เลือกโปรไฟล์ได้ด้วยนะครับ เป็น Quiet เป็น Balance เหมือนกันนะครับ เป็น Extreme อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นโปรไฟล์ปั๊มน้ำหรือพัดลมนะครับ มันมี 2 อัน อันนี้น่าจะเป็นปั๊มน้ำนะ มีรูปหยดน้ำอยู่ด้วย อ่ะเลื่อนต่อไปนะครับ อันนี้หูฟัง Virtuoso หรือว่า Headset นั่นเอง ไมค์บวกหูฟังนะครับ เราก็สามารถเลือกระบบเสียงได้ ตอนนี้มันเป็น Surround 7.1 ใช่ไหมผมใช้นิ้ว touch screen จิ้ม เปลี่ยนเป็นสเตอริโอหรือเป็น 7.1 หรือโทนเสียงที่เราจะได้ยินผ่านไอหูฟังตัวนี้นะครับ เนี่ยหูฟังของ Corsair เนี่ยตัวเนี้ย Virtuoso มันก็จะมีไฟ RGB อยู่ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็มีไมค์ headset อยู่ตรงนี้ เลือกเป็น Pure Direct เลือกเป็น Movie Theater เลือกเป็น FPS Competition เลือกเป็น Clear Chat อันนี้ได้หมดเสียงก็จะเปลี่ยนนะครับ Bass Boost แล้วแต่งานเราก็สามารถมากดจิ้มที่หน้าจอตรงนี้ได้เลย Lighting Link นี่เหมือนกันนะครับ คือเลือกสีเลือกที่หน้าหูฟังตรงนี้มันก็จะลิงก์ไปกับทุกอุปกรณ์ของ Corsair เหมือนกันนะครับ แสงเนี่ยอ่ะไมค์เนี่ยก็เลือก Unmute หรือว่า Mute ก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ Side one เนี่ยอะไรอ่ะเพิ่มลดเสียง volume เนี่ยเห็นไหมเพิ่มลดเสียง volume ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย volume เพิ่มลดโอเคปุ๊บกด return อ่ะตอนนี้101มีอะไรอีก ปั๊บ ST100 RGB ST100 RGB มันคือไอแท่นวางหูฟังตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีไฟ RGB อยู่ตรงขอบด้วยสามารถปรับแสงได้ และมันยังเป็น Audio Interface ด้วยสามารถเอาแจ็ค 3.5 มิลมาเสียบด้วย แล้วก็เสียบ USB เนี่ยเข้าคอม มองเห็นเป็น Audio Interface ตัวหนึ่ง 7.1 Channel เหมือนมันเอาไว้คู่กับไอ้เจ้า Corsair Virtuoso ตัวนี้นะครับ มันเข้ากันมาก เนี่ยก็สามารถปรับเป็น surround หรือว่าเป็นสตูดิโอคล้ายๆกัน เสียงเบสก็เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเลือกได้ อ่ะ เลือกออกไปเป็นอะไรปึ๊บ แล้วก็คีย์บอร์ดK70 RGB Mark II นี่คีย์บอร์ดของผมนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยก็เลือก Unmute ควบคุมมัลติมีเดียบนคีย์บอร์ดอะเลือก volume ได้ เอา volume ดัง volume เบา อันนี้ก็ของระบบเหมือนกัน Lightning Link นี่ก็ไฟเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Show G Key ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีนะครับ มันอาจจะต้องเป็นรุ่นที่สูงกว่านี้มันถึงจะมี G Key ตอนนี้ผมไม่มี อ่ะ เลื่อนไปปุ๊บ ก็จะเป็นคีย์ลัดละที่ผมตั้งไว้ อย่างตรงเนี้ยมัน calculator ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดผมกดปุ๊บ เครื่องคิดเลขก็จะขึ้นมา เห็นไหมเครื่องคิดเลขอยู่นี่ เราจะได้ไม่ต้องไปเข้าหน้า Windows แล้วพิมพ์ calculator นะครับเนี่ยพิมพ์ calculator ถึงจะขึ้นมา แล้วกดตรงนี้เลยกดปุ๊บ calculator ขึ้นมา ซึ่งไอ้หน้าจอตรงนี้สามารถเปลี่ยนไอคอนได้นะ เป็นรูป calculator ก็ได้นะครับ ส่วน Asayhi ตรงนี้ผมสามารถตั้งเป็นอะไร ผมเปิดเว็บ asayhi.com ปุ๊บ หน้าเว็บ Asayhi ก็จะขึ้นมานะครับ iCUE NEXUS เนี่ยสมมติผมกดตัวเนี้ยเราก็สามารถเลือก Action ได้เลยนะครับว่า Action เนี่ยตอนเนี้ยเราตั้งเป็นอะไร อ๋อ ลิงก์ไปที่ Google Chrome แล้วก็ใส่ URL เป็น asayhi.com แค่นั้นเอง แล้วก็ background ตรงนี้นะครับ ก็บ้าวไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็นโลโก้ Asayhi ไปนะครับ แค่นั้นเอง สามารถตั้งคีย์ลัดเป็นเกมได้ด้วย อันนี้สัญลักษณ์นี้จำได้ไหมครับ คืออะไร อ่ะผมมาเมาส์คลิกให้ดูปุ๊บ ผมยังไม่ได้เขียนไง อันนี้คือ Dota 2 นะครับ Dota 2 ผมพิมพ์ชื่ออันนี้ปุ๊บ มันก็จะไปขึ้นตรงหน้าจอ display ด้วยนะครับ ผมลองใหม่นะ เป็น Play Dota 2 เห็นไหม มันก็จะไปขึ้นตรงแผงหน้าจอ LCD ตรงนี้ ถ้าผมกดเข้าไปปุ๊บ เกม Dota 2 ที่หน้าจอของผมก็จะขึ้นมา เนี่ยครับ เกมมาแล้วก็เป็นคีย์ลัดไว้เปิดเกมได้ ที่เหลือ 2 อันนี้มีแนะนำตัวมีดูรีวิวหรือยังอะไรเนี่ย อันนี้คือการพิมพ์เทคเล่นเฉยๆนะครับ คือเราสามารถพิมพ์เป็นเทคก็ได้เนี่ย display text เนี่ยสมมุติว่าผมกดบวก ผมกดจะพิมพ์อะไรสักอย่างขึ้นมานะครับ ผมกดที่แผงหน้าจอนะครับ ดูรีวิวหรือยัง ผมรีวิวไปแล้วอะไรเงี้ย <laughs> มันก็จะขึ้นมาให้ แนะนำตัวนะครับปุ๊บ สวัสดีครับ ผมชื่อไบร์ทอะไรเงี้ยอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่จะบอกว่า iCUE เนี่ยมันสามารถตั้งค่าได้ Action ก็คือเลือก text ที่เราพิมพ์ไว้เนี่ย ซึ่งอันนี้เป็นการใช้งานโปรแกรม iCUE นะ เราก็เอามันมาลงที่หน้าแผง panel ของ LCD ตัวนี้ได้เลย เลื่อนไปอีก ตัวนี้ยังสามารถตั้งเป็นคีย์ควบคุมมัลติมีเดียได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ผมเปิด playlist ของผมขึ้นมาเป็น playlist ที่หน้าจอตอนนี้นะครับ คือมือใหม่เริ่ม live stream EP 1เนี่ย ผมก็เป็น vlog ตอนไป set light ให้บ้านพี่ธนะ ผมก็สามารถกด pause ตรงนี้ได้ แล้วก็หยุดตรงนี้ก็ได้ mute เสียง unmute 100 กด volume down นะครับ กดค้างก็ลดเสียงยาว กด volume up เสียงก็ขึ้นเห็นไหมมุมซ้ายเห็นไหมครับ ก็คือมันคุมได้หมดอะกดปิดกดเปิด อันนี้เป็นเสียงของระบบนะเรื่องอะไรมีอะไรอีก ผมสามารถดูเวลาได้ ดูเช็ค load status ของ CPU ได้ ตอนนี้ CPU ผมโหลด 2%อยู่นะครับ เห็นไหมอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณเนี่ย 64 องศา 62 องศา 61 องศาเนี่ย ส่วนด้านขวาตัวนี้เป็นอะไร 65 องศา อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอาจจะเป็นการ์ดจอนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรหรือว่าเราตั้งค่าอะไร ถ้ามาดูหน้าโปรแกรมนะ คือเนี่ยโหลดอันแรกปุ๊บ มันจะมี widget อยู่ มันจะมี button ปกติ button ก็คือทำเป็นปุ่มธรรมดา กับให้เลือกเป็น widget widget ก็คือจะเป็นเหมือน plugin เฉพาะของงานนั้นๆน่ะ อย่างเช่น widget ที่มันมีให้เลือกเนี่ย add เข้าไปนะครับ เราก็สามารถเลือก widget ได้ System Info นะครับที่ผมจะดูก็เลือกเป็น CPU ตัวเนี้ย Ryzen Threadripper 3960X นะครับ เราจะดูโหลดมันเท่าไหร่เราก็ติ๊กโหลดแล้วกด save มันก็จะขึ้นโหลดมาเห็นไหมส่วนนี้เป็นอุณหภูมิ widget ก็คือ System Info เหมือนกัน เป็นแพ็กเกจ ส่วน temp ในตรงนี้คืออะไรครับ เราก็มาดูที่ System Info อ๋อ การ์ดจอนะครับ เป็นการ์ดจออุณหภูมินะครับ temp การ์ดจอ การ์ดจอตรงนี้อุณหภูมิอยู่ 65 องศาก็ตั้งได้ มันก็จะมาโชว์ที่หน้าแผง LCD ตรงนี้เหมือนกัน ส่วนแฟนคือพัดลมการ์ดจอ พัดลมการ์ดจอตอนนี้เนี่ย5700 XT แฟนเนี่ยไม่วิ่งนะครับ เป็นศูนย์นะครับ ไม่วิ่ง เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ทำอะไรเลย การ์ดจอจะไม่วิ่งนะครับ อ่ะ ไปอีกหน้าหนึ่งแผงตรงนี้ที่ผมใส่เนี่ยเยอะๆเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหม ผมสามารถปิดให้หมดได้เลยนะ ปิด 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 เราก็สามารถบวกเพิ่มได้ อย่างเช่นเรา add new ขึ้นมานะครับ กด add ปุ๊บ เลือก widget add widget ตอนนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ผมใส่เนี่ยก็คือมีแรมมีชุดน้ำนะครับ แล้วก็เป็น System Info เรามาดูแรมกันบ้างเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมโชว์อุณหภูมินะครับ คืออุณหภูมิของแรมทั้ง 8 ตัว 8 แถว ถ้า temp 1กด save ปุ๊บ มันก็จะเป็นอุณหภูมิของแรมตัวที่ 1 43 องศา กดบวก add เลือก widget บวก add เข้าไปเป็น 2 ก็ได้อะปุ๊บก็เป็นแรมตัวที่ 2 47 องศา ก็บวกเพิ่มไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเลือกเคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระ จะเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ แล้วกรอบของ panel ของมันเราสามารถลากยืดออกมาได้ด้วยนะ จาก 1 ช่องลากยืดออกมาเป็น 2 ช่องก็ได้ ลากยืดมาเป็น 3 ช่องก็ได้ ถ้าเกิดเราอยากดูยาวๆ นี้แล้วแต่เลย แต่แผงหน้าหนึ่งมันก็ได้ประมาณแค่ 6 ช่องนะครับ 6 ช่อง ผม add temp 2ไป บวกไปปุ๊บเลือก widget add temp 3 save บวกไป widget add เลือก Corsair widget ทั้งหมดเนี่ยเป็น Corsair Vengeance RGB Pro นะ เลือก temp 4 save บวก add ไป แรมตัวที่ 5 แล้วก็ temp 6 save ตรงแผงหน้าจอนี้เราก็คือจะดูอุณหภูมิของทุกแรมได้แล้วนะครับ ถัดไปอีกเดี๋ยวอันนี้ไม่มีอะไรละ อันนี้ก็เป็นแค่โปรแกรมคีย์ลัดที่เราสามารถกดเลือกได้ผมตั้งไว้อันหนึ่งก็คือ AE คือ After Effects สมมุติถ้าผมกดนะครับปุ๊บมันก็จะเปิดโปรแกรม After Effects ขึ้นมาที่ข้างหน้าคอมพิวเตอร์ตัวนี้เห็นไหมโปรแกรม After Effects ขึ้นมาแล้วแค่นั้นเองนะครับ เอาไว้เป็นคีย์ลัด ทีนี้เวลาบวกเพิ่มมันบวกเพิ่มยังไง แล้วมันหน้าตาใช้งานยังไงมันง่ายมาก สมมุติผมปิดไอ้ตัวนี้ไปเลยนะ ลองมาหน้าใหม่หน้าสุดท้ายดูนะครับ อันนี้คุมที่เมาส์ก่อนนะ คือพอมันไม่มีแผงอะไรสีดำเนี่ยไอ้หน้าจอ LCD มันก็จะ ดำปี๋ไม่มีอะไรเลย ผมกดบวก add ครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะ launch อะไรสักอย่าง หรือว่าโปรแกรมนะครับ เป็น Photoshop After Effects Premiere ก็ได้ เราเลือกเป็น button เป็นปุ่มไปเหมือนเป็นปุ่มนะครับ Action ก็คือกด add เข้าไป เราสามารถตั้งเป็น macro key ได้ แต่อันนี้เราไม่ตั้งเป็น macro key เราจะ launch application เรากดคลิกเข้ามา เราเลือก launch application ปั๊บ เลือก run the following program นะครับ แล้วก็ browse แล้วผมไปเลือกที่ desktop นะครับ โปรแกรมที่ผมจะเปิดคือ Premiere ก็ได้Premiere อยู่นี่นะปุ๊บ เราก็เลือกโปรแกรม Premiere ไปนะครับ แล้วกด save มันก็จะขึ้นไอคอนธรรมดาสี่เหลี่ยมตรงนี้มาให้นะครับ ไอคอนอยู่ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะ จะเป็นรูปรูปฟ้า รูปฝนนี่ก็ได้เนี่ยปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ button name อย่างเช่น เราเลือก Premiere เราก็เลือก PR ไปนะครับ PR Premiere โปรแกรม Premiere สัญลักษณ์นี้โอเคไหม ถ้าไม่โอเค เราเปลี่ยน background ครับ background เนี่ยมันมีตรงนี้เปลี่ยนได้ เราก็เลือกคำว่า AE ที่เราโหลดมาเนี่ยปั๊บแค่นั้นเอง ไอคอนมันเกะกะตรงนี้ใช่ไหมครับ ปิดไอคอนครับ เราไปกดที่ไอคอน แล้วเลือกอันที่ช่องที่มันไม่มีอะไร ไอคอนก็จะหายไปไอเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มัน AE นี่หว่า โทษทีผมก๊อปมาผิด ไปที่เดสก์ท็อปครับ นี่ PR อยู่นี่ โลโก้ PR อยู่นี่ ปั๊บ แล้วหน้าของแผงจอ LCD เนี่ยก็จะขึ้นโลโก้ PR มานะครับ ที่ผมตั้งไว้ตะเกียถ้าผมกดปุ๊บ โปรแกรม Premiere ก็จะถูกเปิดขึ้นมาที่หน้าจอเห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการตั้งปุ่มคีย์ลัดอย่างง่ายนะครับ คุณกดบวกเข้าไปเนี่ย ทีเนี้ยก็ลองมานั่งเลือกลองเล่นดูเลยว่าอยากจะ add เป็น button หรือ add เป็น widget ถ้า add เป็น widget ก็ลองกด add เข้าไปดูซิว่าเราอยากดูอะไรเป็น System Info ไหม System Info จะเป็นของการ์ดจอหรือของเมนบอร์ด สมมุติเป็นการ์ดจอนะครับปุ๊บเราเลือกการ์ดจอเราเลือก Temperature กด Save เราก็จะได้อุณหภูมิของการ์ดจอมา widget เนี่ยมาตอนนี้มันยังมีไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ widget จะมีเฉพาะของ Corsair อยู่กับของ System ของ Windows Vengeance Pro ก็จะเป็นอุณหภูมิของแรมอะ H100i ชุดน้ำก็จะบอกอุณหภูมิกับความเร็วรอบของพัดลม ส่วน System เนี่ยตอนนี้มันยังมีแค่การ์ดจอเมนบอร์ดแล้วก็ CPU อยู่ ซึ่งไม่แน่ใจว่าอนาคตมันอาจจะมีอะไรเพิ่มนะครับ ถ้าเลือก clock เนี่ยก็บอกดูเวลาเนี่ยแค่นั้นเองก็จะมีเวลาโผล่มา ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วย เราอยากได้ฟอนต์อะไรก็เปลี่ยนไป เปลี่ยน background เป็นรูปนาฬิกาก็ได้ก็ไปหามา ตรงนี้ background เนี่ยประมาณเนี้ยใช้ง่ายๆ โดยปกตินะครับผมก็จะชอบใช้เปลี่ยนสีไฟ RGB ของทั้งเซตของผมเนี่ย โดยการกดไอ้ปุ่มไอ้ Lighting Link ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลองปิดไฟแล้วก็ทำให้ดูนะจะได้เห็นชัดๆอ่ะดูตอนนี้นะครับสีไฟตอนนี้ของผมมันเป็น Lighting Link นะ เราสามารถกดแค่ปุ่มเดียวนะครับ ผมกดแค่ปุ่มเดียวนะครับปุ๊บเป็น Spiral Rainbow เห็นไหม Spiral ตอนนี้คือมันจะหมุนวนเป็นวงกลม ทั้งระบบทั้ง System ผมกดอีกทีปุ๊บเป็น Rainbow Wave มันก็จะ wave ทั้งหมดเลยไฟแรมด้วยไฟคีย์บอร์ดด้วยเมาส์ด้วยนะครับ กดเปลี่ยนปุ๊บก็เป็น rainbow ตามปกติ กดอีกทีปุ๊บเป็น Color Shift Color Shift นี่อันนี้จะสวยหน่อยก็คือ มันจะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแบบ shift ไอสีแรก fade ลงอีกสีหนึ่ง fade ขึ้นน่ะแล้วก็สลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ทั้งระบบสีชมพู shift ไปแล้วเป็นสีม่วง shift ไปแล้วก็จะค่อยเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ไล่ไป กลับมาเป็นสีชมพูอีกแล้วแล้วเป็นสีฟ้า มันก็จะ random วนไปนะครับ กดอีกทีปุ๊บเป็น color pulse มันก็จะสว่างแล้วก็ค่อยมืดนะครับ มันจะค่อยๆสว่างวุบขึ้นมา แล้วถ้าเป็นไฟแรมก็จะมืดลงไป กดทีเป็น color wave อันเนี้ยก็จะเป็น wave แรมก็จะ wave แบบอย่างเงี้ย เป็นสีวิบวิบวิบขึ้นไป คีย์บอร์ดก็จะ wave มาแบบนี้ปรืดแบบนี้ เห็นไหม visor นี่อะไรไม่รู้นะครับ แต่ก็เป็นอีกรูปแบบ pattern สีหนึ่ง rain ฝนตก ชุดแรมของผมก็จะตกมาแบบนี้ ฝนก็จะตกมาแบบนี้ Typing key นี่คือมันจะเอฟเฟกก็ต่อเมื่อผมกดสักคีย์หนึ่งอะสักปุ่มหนึ่งอะอย่างเช่นผมกดปุ่ม Shift ปุ๊บ สีมันถึงจะแบบกระจายรอบปุ่มนั้นอะถ้าสมมติผมกดปุ่ม G กดปุ่ม G นะครับปุ๊บ แสงมันก็จะกระจายรอบปุ่ม G กดปุ่ม Alternate แสงจะกระจายรอบปุ่ม Alternate แบบเนี้ย อันนี้แล้วแต่ชอบ สมมุติถ้าใครรัวๆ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 มันก็จะมีแสงโผล่ออกมาเต็มไปหมดอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ อันนี้วัดตามอุณหภูมิ temperature นะครับ Static Color ก็คือแสงสีเดียวไปเลย แล้วเราค่อยไปเลือก ซึ่งตอนนี้ผมตั้งไว้เป็นสีขาวเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเครื่องสีขาว คีย์บอร์ดสีขาว เมาส์ แสงไฟสีขาว หูฟังแสงไฟสีขาว ซึ่งสีเนี่ยเราก็สามารถมาตั้งได้ กดอีกทีก็ปรับเป็นแบบเดิมนะครับ แบบเดิมก็ตั้งเป็น wave ธรรมดาไว้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ มันสามารถเพิ่มได้มากสุดก็คือ 200 หน้านะครับ 200 หน้า แต่ถ้าเกิดมา 200 หน้าเนี่ยเราก็จะเสียเวลาในการปาดไปสไลด์ไปสไลด์ไปเยอะนะครับ ผมว่าเอาเท่าที่เราจำเป็นเนี่ยอยู่แค่ประมาณไม่เกิน 10 หน้าเนี่ย ผมว่าเยอะโคตรๆนะครับ เยอะโคตรๆแล้ว คุณจะตั้งให้มันสามารถ play เสียงเล่น sound ทำคีย์ลัดกด Ctrl S กด Alternate F4 ได้หมดนะครับ มันเช็คอุณหภูมิเช็คการ์ดจอเช็คมอนิเตอร์ได้ เช็ค status บอกเวลา หรืออะไรก็ตามที่สมมุติว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่หน้าเดสก์ท็อปคุณเปิดเกมเล่นอยู่อ่ะผมกด play.a2 คุณเปิดเกมเล่นอยู่ คุณไม่เห็น status อะไรเลย คุณเพิ่มลดเสียงคุณก็มากดตรงนี้ได้เนี่ยกดลดเสียงตรงนี้ได้ปึ๊บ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 อยากดู CPU load โหลดเท่าไหร่อุณหภูมิเป็นยังไงแล้วก็มาดูที่หน้าจอตอนนี้ตอนเล่นเกม เปิด calculator ขึ้นมาก็ได้ด้วยนี่อยู่ข้างหน้าเลย <laughs> ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอามาติดเข้ากับไอ้คีย์บอร์ดตัวนี้ดูนะครับไอ้ที่เขาแถมมาเนี่ยวิธีติดมันก็ง่ายมากนะครับก็ถอดไอ้นี่ออกมา ปึ๊บเนี่ยอ่ะไอ้นี่มันเป็น USB 2.0 ใช่ไหมก็ถอดออกมาแบบนี้เลยอ่ะวิธีติดนะครับเราอาจจะต้องเลือกไอ้แผ่นเนี้ยให้ถูกกับคีย์บอร์ดของตัวเองนะครับอย่างของผมเป็น K70 ตัวเนี้ยมันจะมีแผงอ้วนๆด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็เสียบ USB wireless ของเมาส์อยู่ตรงนี้ Layout ก็จะมี USB กับไอ้ท่อสาย USB ยาวๆออกมาท่อใหญ่ท่อนึงเนี่ยไปดู Layout แล้วมันก็คือไอ้แผ่นเนี้ยวิธีติดก็คือไอ้กาว 3M เนี่ยมันก็จะมาแปะอยู่กับไอ้แผ่นข้างหลังตรงนี้เห็นไหมจะแปะอยู่กับตรงนี้มันก็จะพอดีเลยเห็นไหมครับเนี่ยถอดออกมานะครับแล้วก็สอดเข้ามาแปะกับตรงนี้พอดีเลยไอสารพัดเขี้ยวตรงนี้มันจะต่อเข้ากับ iCUE NEXUS แผง Control Panel ข้างหลังเนี่ยได้พอดีเหมือนกันก็คือเสียบเข้ามาแบบนี้ แบบนี้นะครับเอียงเข้ามา ปุ๊บเป็นแบบนี้จบจากนั้นก็ลอกเลยครับกาว 3M ลอกมาลอกออกมาส่วนไอ้ USB เนี่ยก็คือเอาไปเสียบเข้ากับคีย์บอร์ดของ Corsair นะครับซึ่งตอนนี้ผมเสียบเป็นไอ้เมาส์ wireless อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมถอดออกก่อนแต่ก่อนจะเสียบนี่ถอดจอก่อนนะครับปุ๊บแบบนี้แล้วก็สไลด์เข้าไปแบบนี้เสียบเข้าไปตรงๆแน่นๆเรียบร้อยมันก็จะพอดีรูแล้วก็จะเว้นช่อง USB ไว้ได้ด้วยนะครับแล้วเวลาเสียบจอมันแผงจอเนี่ยเราก็เสียบเข้าไปให้ตรงเขี้ยวของมันตรงนี้ ปุ๊บแล้วส่วน USB ด้านหลังก็เสียบเข้าไปตรงหลังคีย์บอร์ดแบบนี้ ปุ๊บ เรียบร้อยพอเสียบเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับมันก็จะมาแปะอยู่กับไอ้ตรงแผงคีย์บอร์ดตรงเนี้ยสวยงามซึ่งพอมันอยู่ตรงหน้าแผงคีย์บอร์ดตรงเนี้ยเราก็สามารถเห็น status หรือว่าเลือกควบคุมอุปกรณ์ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมาส์เป็นชุดน้ำเป็นหูฟังเป็น Audio Interface เป็นคีย์บอร์ดปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับเปลี่ยนไฟตอนนี้ก็ได้เลยนะครับเนี่ยเปลี่ยนไฟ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  Static Color ก็เปลี่ยนเป็นไฟแสงสีขาวเนี่ยเห็นไหมก็เป็นแสงขาวไปเลยก็ปรับตรงนี้เอาก็ได้อ่ะสรุปนะครับไอตัวนี้มันเป็นยังไงมันคุ้มค่าไหมราคามันอาจจะดูสูงนิดนึงนะครับแต่สำหรับคนที่มีอุปกรณ์หรือว่า Ecosystem ของทาง Corsair เนี่ยไอตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มพอสมควรถ้าเกิดว่าเราใช้ iCUE ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะ iCUE มันคือโปรแกรมที่คุมระบบของ Corsair แต่ไอตัวเนี้ยมันคือเอาไอตัวในระบบที่อยู่ในซอฟต์แวร์ใน Windows เนี่ยออกมาโชว์เป็นแผงหน้าจอตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดคุณใช้มันเป็นแล้วคุณใช้ระบบใช้ system ของมันอ่ะไอตัวเนี้ยมันก็จะทำให้สะดวกในการมอนิเตอร์หรือว่าจะตั้งค่าคีย์ลัด Launch Application อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเพราะ status บางอย่างพออยู่ในซอฟต์แวร์หรืออยู่ในเกมเนี่ยมันมองไม่เห็นไงเราก็ต้องออกมาดูที่จอนี้ส่วนใหญ่ที่ผมจะใช้นะครับก็คือเป็นคีย์ลัดที่ไว้เปิดเนี่ยเปิดเพจ Asayhi Channel run เครื่องคิดเลขขึ้นมาก็เป็นคีย์ลัดง่ายๆเปิดเกม .a แล้วก็ไว้เช็ค status ของ GPU ของ CPU เช็คอุณหภูมิดูเวลานิดหน่อยแรมนี่อาจจะไม่ได้สนใจดูอะไรมากนะเพราะมันไม่เคยมีปัญหาอะไรแล้วก็อาจจะตั้งเป็นคีย์ลัดของเปิดโปรแกรม Premiere Photoshop หรือว่า After Effects ที่ผมใช้ประจำส่วนที่เหลือที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือปรับสีของไฟ RGB นะครับซึ่งทำให้ดูไปแล้วคือพอมันอยู่ข้างหน้านี้เราก็เปลี่ยนโทนของตัวเครื่องเนี่ยได้ง่ายเลยว่าอยากจะให้เป็นสไตล์ไหนปรับข้างนอกได้เลยไม่ต้องเข้าไปปรับในโปรแกรม iCUE คือถ้าเกิดจะปรับจริงๆไอ้พวกนี้มันต้องเข้ามาในโปรแกรม iCUE ไงแล้วก็มาเลือกที่ Action ของแต่ละตัวเนี่ยว่า Lighting Effect เนี่ยจะให้เป็นแบบไหนซึ่งมันก็เข้าไปลึกพอสมควรแต่ลึกก็ละเอียดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาง่ายๆก็มาจิ้มเอาที่คีย์ลัดตรงเนี้ยมันจะง่ายกว่าที่ไอ้แผงหน้าจอนี้ทีนี้ข้อสังเกตก็คือไอ้ตัวนี้มันอาจจะออกแบบมาเฉพาะกับงานพอสมควรเฉพาะกับอุปกรณ์พอสมควรมันอาจจะไม่เหมาะกับการเอามาใช้งานที่มันจะต้องเป็นปุ่มที่มันต้องกดบ่อยๆจิ้มบ่อยๆพูดง่ายคือจิ้มรัวๆจิ้มรัวๆเพราะมันอาจจะตอบสนองไม่ทันอย่างเช่นผมเคยเอามาตั้งเป็นคีย์ลัดที่เอาไว้แบบกดขึ้นกดลงกดซ้ายกดขวาเพื่อเอาไว้เล่นเกมอย่างเงี้ยกดรัว อย่างเงี้ยมันไม่ได้ตอบสนองเร็วขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้ตั้งมาเพื่อใช้งานแบบรัวขนาดนั้นมันเอามาไว้แบบมอนิเตอร์กดจิ้มกดเปลี่ยนกดจิ้มกดเปลี่ยนคีย์ลัดในการตัดต่อวิดีโออะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่เหมาะนะครับแต่ตั้ง Alternate F4 อะไรอย่างเงี้ยไว้กดปิดอะได้ที่เหลือก็คือรอโปรแกรมต่างๆมันมา co กับทาง iCUE แล้วก็รอให้เขาทำ widget ออกมาแล้วก็จะสามารถมอนิเตอร์หรือว่าใช้ฟังก์ชันอะไรของโปรแกรมนั้นน่ะมาดูที่หน้าจอเล็กๆแบบนี้ได้นะครับอันนี้อาจจะต้องรอ widget ออกมาซึ่งก็ถือว่าใช้อำนวยความสะดวกได้ประมาณหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรมทั่วไปส่วน plugin ของโปรแกรมต่างๆที่จะสามารถลากเข้ามาได้เนี่ยก็แล้วแต่ว่าผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ของแต่ละเจ้าเนี่ยเขาจะมา co กับทาง iCUE NEXUS นี่ขนาดไหนเพราะตอนนี้มันวางรากฐานมาหมดละคือทั้งระบบของ Corsair คุมโดย iCUE และ iCUENexus เนี่ยก็คือเอาออกมาแสดงผลข้างหน้านี้ได้แล้วส่วนโปรไฟล์ทั้งหมดที่เราตั้งไว้นะครับมันสามารถ Export ออกไปได้แล้ว Import เข้ามาได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนคอมพิวเตอร์แล้วเรายังใช้อุปกรณ์เดิมอยู่ก็มาปรับที่ในโปรแกรม iCUE ข้างหน้าของมันเนี่ยแหละตัวนี้นะครับราคาประมาณอยู่ที่ 3,690 บาทนะครับประกันของ Engine 2 ปีนะครับถ้าเกิดมีวางขายแล้วก็ลองไปซื้อแล้วก็มาลองต่อกันดูนะอุปกรณ์ของ Elgato ณตอนนี้นะครับยังไม่ได้รองรับในโปรแกรม iCUE นะจะเชื่อมต่อเฉพาะของ Corsair แต่งั้นไอตัวนี้อาจจะยังคุมไฟ key light ของ Elgato การ์ด Capture หรือว่าอุปกรณ์อื่นยังไม่ได้นะครับ Stream Deck อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดไปใช้ Stream Deck อะ Stream Deck คุม Corsair ได้เยอะเลยนะ <laughs> อ่ะคลิปรีวิววันนี้เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครมีคำถามอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็ inbox เข้าไปในเพจเดี๋ยวผมจะพยายามไล่ตอบให้หมดนะครับ inbox ในเพจขออภัยนะครับช่วงนี้ตอบช้านิดนึงแล้วก็ขอบคุณทาง Corsair ด้วยนะครับที่ส่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมาให้ลองใช้นะครับเรียกว่าพอลองแกะลองใช้แล้วปุ๊บผมก็แกะสติกเกอร์ติด 3M แปะคีย์บอร์ดผมยาวเลยนะครับไม่รู้จะได้คืนเมื่อไหร่นะครับติดยาวไปแล้วนะครับไปละสวัสดีครับ